สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตวิธีการออกกำลังกายของพฤกษ์พลังนะคะ
ก่อนออกกำลังกายนะคะ เราต้องมีการอบอุ่นร่างกายหรือ warm up มีทั้งหมด 5 ท่าด้วยกันค่ะ
ที่ 1 การเตรียมมือยืนตรงตามสบาย มืออยู่ข้างลำตัว และทำการคว่ำหงายมือไปมาจำนวน 6 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 ท่าที่ 2 การเตรียมไหล่ ยืนตรงตามสบาย แขนอยู่ข้างลำตัว ยกแขนทั้งสองข้างไปพร้อมๆกัน เบาๆ ไม่ต้องสูงมาก จำนวน 6 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 3 การเตรียมแขนยืนตรงตามสบาย แขนอยู่ข้างลำตัว เหวี่ยงแขนทั้งสองข้างไขว้กัน ด้านหน้าลำตัวเข้าและออกจำนวน 6 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 ท่าที่ 4 การเตรียมลำตัวยืนตรงตามสบาย นำแขนจับที่เอวหมุนจากขวาไปซ้ายจำนวน 6 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 ท่าที่ 5 การเตรียมเท้ายืนตรงตามสบาย นำแขนจับที่เอวกระดกข้อเท้าขวาและซ้ายขึ้นและลงสลับกันจำนวน 6 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 การบริหารทางกาย Exercise มีทั้งหมด 14 ท่าดังนี้ ท่าที่ 1 เอียงศีรษะลงด้านขวาหรือซ้ายก่อน โดยพยายามให้ใบหูใกล้กับไหล่ให้มากที่สุดจำนวน 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 2 ท่ายกแขน ยกแขนขึ้นด้านข้างเหนือศีรษะ แล้วดึงมาวางที่เดิม ทำแขนขวา แขนซ้าย และแขนสองข้างพร้อมกัน จำนวน 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 3 ท่ากรรเชียง เหยียดแขนขวาตรงไปด้านหน้า จากนั้นงอข้อศอก ดึงแขนมาอยู่ที่ลำตัว และทำแขนซ้ายในลักษณะเดียวกันจำนวน 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 4 ท่าเหยียดหลัง นั่งแยกขา นำมือทั้งสองวางบนหัวเข่า จากนั้นค่อยๆเลื่อนมือลงไปจับที่ข้อเท้า แล้วเลื่อนกลับมาในลักษณะลำตัวตรง ทำซ้ำทั้งด้านขวาและด้านซ้ายจำนวน 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 5 ท่าเหยียดข้อเท้า กระดกเท้าขึ้น จากนั้นหมุนปลายเท้าไปทางขวาและซ้ายจำนวน 10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าที่ 6 ท่าเหยียดเข่า เหยียดเข่าขึ้นมาให้ตรง แล้วดึงเท้ากลับมาบนพื้น ทำซ้ำทั้งขวาและซ้ายจำนวน 10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าที่ 7 ท่านั่งสวนสนาม ยกเข่าขึ้นลงสลับกัน พยายามยกเข่าให้สูง ทำขวาและซ้ายสลับกันจำนวน 10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าที่ 8 ท่าแขนหน้าหลัง ยืนตรงตามสบาย แขนอยู่ข้างลำตัว ยกแขนทั้งสองข้างไปข้างหน้าเหนือศีรษะ และปล่อยแขนลงมาผ่านลำตัวจำนวน 10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าที่ 9 ท่าแขนกางชิด ยืนตรงตามสบาย แขนอยู่ข้างลำตัว ยกแขนทั้งสองข้างไปด้านข้าง ให้มือเหนือศีรษะขึ้นและลงจำนวน 10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าที่ 10 ท่าชกลม ยืนตรงตามสบาย แขนอยู่ข้างลำตัว ศอกทั้งสองงอ กำหมัด เหวี่ยงแขนข้างหนึ่งชกไปด้านหน้า ทำสลับกันทั้งขวาและซ้าย นับเป็น1ครั้ง ทำจำนวน 10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าที่ 11 ท่าบิดยืดเอว ยืนตรงตามสบาย นำมือประสานที่บริเวณคอ ข้อศอกกางออก เอียงตัวไปด้านขวาของลำตัว จากนั้นเอียงกลับมาอยู่ในท่าเดิม ทำสลับกันขวาซ้ายนับเป็น1ครั้ง ทำ10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าที่ 12 ท่าเขย่งเท้า ยืนตรงตามสบาย นำแขนจับที่เอว เขย่งส้นเท้าขึ้นให้ลอยสูง ขึ้นลงนับเป็น1ครั้ง ทำจำนวน 10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าที่ 13 ท่าย่ำเข่าสูง ยืนตรงตามสบาย นำแขนจับที่เอว งอเข่าและสะโพกขึ้นให้สูงที่สุด ทำสลับกันทั้งด้านขวาและด้านซ้าย นับเป็น 1 ครั้ง ทำจำนวน 10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าที่ 14 ท่าเต้นตบเท้า ยืนตรงตามสบาย ยกขาข้างหนึ่งขึ้นเหมือนท่าไขว่ห้าง และนำมือไปตบที่ตาตุ่ม ทำสลับไปมาทางด้านขวาและด้านซ้าย จำนวน 10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
การผ่อนคลายร่างกาย หรือคูลดาวน์ มีจำนวน 3 ท่า ดังนี้ ท่าที่ 1 ท่าบิดตัว ยืนตรงตามสบาย นำแขนจับที่เอว จากนั้นบิดตัวไปทางด้านขวาและด้านซ้าย ทำจำนวน 6 ครั้ง
1 2 3 4 5 6
ท่าที่ 2 ท่าเปิดฟ้า นำแขนทั้งสองข้างวางที่หน้าตัก จากนั้นยกแขนและกางแขนขึ้นเหนือศีรษะ ทำจำนวน 6 ครั้ง
1 2 3 4 5 6
ท่าที่ 3 ท่าผ่อนคลาย ยืนตรงตามสบาย มืออยู่ข้างลำตัว และทำการคว่ำหงายมือไปมา และสลัดขาไปมาจำนวน 6 ครั้ง
1 2 3 4 5 6
ค่ะ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมบันทึกลงในสมุดด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ